สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรี โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ 2 กล่องมูลค่า 998 บาท พิเศษเพียง 590 บาท ย้ำ ซื้อ 2 กล่องเพียง 590 บาท โทรเลย 02 157 8922 ย้ำ 02 157 8922
ปวดเข่าถึงขนาดไหน
ขนาดเข้าโรงพยาบาลน่ะ ไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาก็ดูดออก ดูดแล้วเขาก็ ฉีดยาก็ให้แล้วก็ กลับบ้านเขาให้กลับบ้านได้เลย
ทรมานไหม
ปวดมากตอนนั้นน่ะ
อืม
โอ้ยแทบร้องไห้นั่นแหละมันปวดมากอ่ะ แม่แดงอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
จ้ะ
อายุ70ขายของอ่ะ
ขายประเภทไหนได้บ้าง
ขายประเภทอาหารตามสั่งพวกนี่แหละทุกอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ย
ขายอยู่ที่บ้านนี่เหรอ
ขายที่โรงงาน10 กว่าปีเกือบ20แล้วเนี่ย
แล้วทำไมถึงหยุดอ่ะ
ทำไม่ไหวยืนไม่ไหว
อืม
ตอนนี้ลูกสาวก็ขายต่ออยู่นั่นแหละ
แล้วพอหยุดอย่างนี้แล้วมาทำอะไรต่อ
ส่งนักเรียนกระตา รับส่งนักเรียน
ที่ผ่านมามีปัญหาสุขภาพอะไรไหม
มันก็มีแต่ความดันไขมันแค่นั้นแหละก็ปวดแข้งปวดขาแค่นั้นแหละแค่หัวเข่า
หัวเข่ามันเป็นอะไร
เสื่อมนะ ก็ปวดมันก็บวม
อืม
ถึงได้เข้าโรงพยาบาล
ก่อนที่จะรู้ว่าเข่าเสื่อมเนี่ยอาการมันเป็นยังไงก่อน
มันปวดมากอ่ะแทบจะร้องไห้อ่ะ
อืม
มันบวมมันปวดขั้นแรกก็ เบาๆก่อน
อ่า
ไม่หนัก
ครับ
วันสองวันมามันก็บวมมันก็โตขึ้นมันก็ปวดมากเลยทีเนี้ยมันจะบวมตรงนี้ก่อนเนี่ย
ตรงปลายเท้าก่อน
ปลายเท้าก่อนเลยถูกอะไรนิดหน่อยมันก็เจ็บไปหาหมอหมอก็ถามแม่เป็นไรเขาก็จับเขาก็ถามเรื่อย แม่เก็บไหมแม่เก็บไหมเขาก็น้ำล้างล้างแล้วเขาก็ ดูดไม่ได้บอกเราเลยเขาก็ไม่บอกว่าเป็นไรเขาบอกว่าเสร็จแล้วนะแม่ เขาก็ฉีดยาให้ไปโรงพยาบาลอีกทีหลังเนี่ยไปครั้งสุดท้ายเขาบอกเขาเสื่อม
แล้วพอตอนนั้นนะก่อนที่เป็นแล้วพอ จะไปหาหมอการใช้ชีวิตในแต่ละวันมันเป็นยังไงบ้างแม่
บอกไม่ถูกนะมันทั้งปวดทั้งเจ็บทั้งอะไรแล้วมันคิดไปหลายอย่างอ่ะ
อืม
ทำอะไรถึงจะหายเนาะก็คิดไป
แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกท้อแท้ไหม
ท้อดิท้อแท้เลยล่ะไม่รู้จะคิดยังไงไม่รู้จะเอาอะไรมาทานมันถึงจะหายอะไรก็คิดไปเพราะว่าเราทำงานหนักมาตั้งแต่เล็กไง
ครับ
ทำไร่ไถนามาตั้งแต่เล็กแหละไปขายของมันก็ยืนทั้งวันตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงเย็น
ครับ
กลับบ้าน
แล้วมีความหวังว่าที่อยากจะมันให้มันดีขึ้น
มันก็ หวังนะเพื่อชีวิตอนาคตของเราข้างหน้าต่อไปอย่างเงี้ยเปิดทีวีอยู่ช่องไอ้ อะไร23เนาะ
โคชง
โคทรงอ่ะ
อ่า
เห็นก็โฆษณาบอกว่าดีก็เลยสั่งมา
แล้วทำไมมีความมั่นใจถึงจะต้องสั่งตัว Aloe MF เนี่ยมา
ก็เห็นว่าดีไงลองกินแล้วมันดีแล้วก็สั่งมาอีก
เขาโฆษณาว่ายังไง
เขาบอกว่าในภาย7 วันจะเห็นผล
7-14 วัน เออ
ก็ลองทานดูทีนี้มันก็ดีขึ้น
รสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติมันก็
อืม
เหมือนยังทานน้ำเปล่าเฉยๆ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่คาว
ไม่คาว
อืม
กินง่าย ไม่เป็นไร
ชงง่ายไหม
ชงง่าย
เออ
ละลายเทลงน้ำแล้วก็คนๆก็ดื่มได้เลย
อืม แม่กินตอนไหน
กินตอนเช้า
ซองแรกที่แม่กินเนี่ยซองสองซองสามซองสี่ซองแรก
โอ้โหมันปวดมากเลย
อืม
ซองที่3นะ
อืม
โอ้ปวดอยู่แทบไม่ได้นะปวดมันขับมันเป็นอะไรไม่รู้นะ
เหรอ
พอกิน อีกต่อไปมันก็ไม่ปวดนะทีเนี้ยพี่น้องทุกคนถ้าอยาก หายเจ็บปวดเหมือนอย่างแม่แดงก็ให้ซื้ออะโล MF ทานนะคะ จะได้หาย
อืม อืม
เจ็บปวด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอลูเอ็มเอฟมากๆนะคะให้แม่หายไวๆค่ะ
สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ 2 กล่องมูลค่า 998 บาท พิเศษเพียง 590 บาท ย้ำ ซื้อ 2 กล่องเพียง 590 บาท โทรเลย 02 157 8922 ย้ำ 02 157 8922
ก็มีเป็นไทรอยด์แล้วก็เส้นทับกระดูกค่ะ คือเส้นทับกระดูกนี้มันเกิดจากการที่เรานั่งนานๆเย็บผ้าค่ะ มันก็มีส่วนเยอะมาก เพราะว่างานอาชีพของเราเนาะเราไม่สามารถที่จะแบบ ไปเลือกได้อะไรเงี้ยจ้ะหนักจนร้องไห้เลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยแบบคือมันจะเป็นน้ำหนักเราทิ้งตัวมาทางด้านซ้ายเวลาเราเย็บผ้านะคะ แต่ทีนี้ เวลาเรานอนเนี่ยเราจะพลิกซ้ายขวาใช่ไหมแต่เราพลิกข้างซ้ายไม่ได้ แต่เราจะมาพลิกข้างขวามันทำให้ทรมานมาก ชื่อไหวพริบค่ะ อยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยค่ะ อายุ 52 ปีค่ะ
แล้วตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรครับ
เย็บผ้าค่ะ มองทั่วไปเราจะว่าเย็บผ้าง่ายๆ ไม่ใช่จ้ะ
ครับ
เย็บผ้าเนี่ยมันทำให้เราเสียสุขภาพด้วยนะคะ
ยังไงครับ
การที่เรานั่งนานๆเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยปวดหลังค่ะทำให้เมื่อย พอปวดหลังมันจะเหมือนว่าเส้นประสาทเราอ่ะ มันโดนกดทับจ้ะ ตรงเส้นคอเราเนี่ยยึดด้วย แล้วก็ขึ้นหัวปวดหัวแล้วก็ตาลายมาถึงตาเลยค่ะ ตาลายด้วยค่ะ
อืม
เป็นตั้งแต่รักษานี่ก็8 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าการที่เรารักษาเนี่ยมันก็หายแต่ว่าไม่ได้หายขาด มันจะปวดแบบ รำคาญค่ะ แบบรำคาญ
อา
บางทีก็ปวดแบบหยุดงานเลยก็มีหยุดมานั่งพักก่อนแล้วค่อยไปเย็บใหม่ ไม่ไหวอะน้ำตาร่วงเลยจ้ะแบบน้ำตาร่วงเลยก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะหาหมอแล้วล่ะตอนนี้มันไม่ไหวแล้วร่างกายเรา
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าลองไปหาหมอดู แต่หมอก็วินิจฉัยว่าเราเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้น
แล้วหมอรักษาด้วยยังไงบ้างครับ
ก็ มีชาร์จไฟฟ้าค่ะเขาจะ มีตัวที่เป็นกลมๆมาชาร์จไฟฟ้าตรงที่เราเจ็บปวด มันก็ได้บรรเทาไประยะหนึ่งค่ะ ก็มีกายภาพเนี่ยก็จะมีคุณหมอให้ไปออกกำลังกายตามสูตรคุณหมอเนาะ <laughs> มันก็ลำบากนะคะ แต่มันก็จะนั่งอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนที่แบบว่าทำงานค่ะ เราทำงาน ถ้าเราหยุดก็คือเงินไม่มี คือ เราพอเราได้ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ได้สอนวิธีการนั่งค่ะ มันก็ช่วยได้ ร่างกายเราเนี่ยเราใช้งานมันมาก เราก็ไม่อาจจะข้ามความเจ็บปวดได้เนาะเราก็ต้องยอมรับ ถึงมันจะมาเราก็ต้องยอมรับค่ะ
อืม อืม
แล้วไปเจอในทีวีค่ะ
อา
เราก็ชอบเป็นคนชอบฟังเพลงด้วย แล้วก็ชอบโฆษณาด้วยว่าเขามีอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงขึ้นเนี่ยก็เสาะแสวงหาด้วยค่ะเขาเขียนว่าอันลัวโฆษณาอันลัว มีพี่ๆเขาก็แชร์ประสบการณ์แล้วเราก็ดูทุกคนเลย รู้สึกว่า ร่างกายเขากับร่างกายเราเนี่ยเหมือนว่ามันเหมือนกันค่ะ มันเหมือนกันแล้วก็เลยตัดสินใจแบบ ตัดสินใจลองเลยจ้าชงกับขวดค่ะ มันสะดวกดีด้วยแล้วก็ไอของฝุ่นมันจะได้ไม่แบบว่าไม่ไอออกหมด
อ๋อ
มันก็จะอยู่ในขวด <laughs> อ๋อกินง่ายค่ะ
อา
กินง่ายรสชาติเนี่ยเขาจะออกหอมๆมันๆค่ะ
อืม
หอมๆมันๆแล้วก็มีรสชาติจืดนิดนึง แต่ก็อร่อยค่ะ กินง่าย ไม่คาวค่ะไม่คาว กินกล่องแรกนี่ยิ้มออกเลยนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เราแบบหามาทั้งชีวิตก็คือนี่แหละที่ช่วยเราได้ หลังก็รู้สึกเป็นยุบนะ ยุบแล้วค่ะ เนี่ยจับสองข้างดูยุบแล้ว เสมอกันแล้วจ้ะไม่พองแล้ว
อืม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นรู้สึกว่าตื่นตอนเช้าเนี่ยสดชื่น กินมาหมดแค่3กล่องค่ะหมดแค่3กล่องนี้
อืม
ก็ดีขึ้นโอ้คุ้มมากๆนะคะคุ้มมากๆการที่เราทำงานวันหนึ่ง ได้รายได้เนาะบางทีก็เกิน300เนาะแต่ว่าอันลัวเนี่ยกล่องหนึ่งวันหนึ่งไม่ถึง300ขอขอบคุณอันลัวมากๆนะคะที่ทำให้ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขค่ะมีรอยยิ้มเราก็ต้อนรับลูกค้าแบบประทับใจเขาก็ประทับใจเราด้วยเราก็ประทับใจเขาด้วยรู้สึกว่าสดชื่นดีมากๆค่ะ
สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ 2 กล่องมูลค่า 998 บาท พิเศษเพียง 590 บาท ย้ำ ซื้อ 2 กล่องเพียง 590 บาท โทรเลย 02 157 8922 ย้ำ 02 157 8922